พามาดูห้องเก็บของให้เช่าใจกลางกรุงเทพกรีฑาวันนี้เราก็ให้น้องที่สาขานะคะ พานำชมห้องตัวอย่างที่สาขากรุงเทพกรีฑาศรีนครินทร์เนาะห้องแรกนะคะเป็นขนาดประมาณ 26 ตารางเมตรนะคะ ห้องนี้ใหญ่มากๆ เดี๋ยวเราจะลองไปถามน้องๆนะคะว่าอันนี้ใส่อะไรได้บ้าง
พวก การรีโนเวทบ้านหรือว่าอุปกรณ์สำนักงานต่างๆนะคะ เพราะว่าเป็นห้องขนาดใหญ่อุปกรณ์ก็จะมีความใหญ่พอสมควรเหมือนกันค่ะ
ก็ถือว่าเหมาะมากเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังรีโนเวทบ้านอยู่เนาะหรือว่าเก็บของใช้สำนักงานนะคะ ที่สาขากรุงเทพกรีฑานะคะ ก็จะเป็นแบบห้องพัดลมเนาะแต่ว่ามีระบบระบายอากาศดีมากๆนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนหรือว่าความชื้นเนาะอีกห้องนึงที่เราพามาดูนะคะ ก็เป็นห้องขนาด1คูณ1ตารางเมตรนะคะ นี่ความสูงอยู่ที่ประมาณ 2.4 เมตรนะคะ แล้วก็อีกห้องนึงนะคะ ที่คิดว่าขนาดพอเจาะพอเหมาะมากๆเลยนะคะ เป็นห้อง 3 ตารางเมตรเนาะ
นี้ 3 ตารางเมตร ส่วนใหญ่ห้อง3 ตารางเมตรประมาณนี้เขาเก็บอะไรกันบ้างคะ
นี่
ก็จะเป็นพวกของที่ในคอนโดที่ว่าลูกค้าเขาไม่มีพื้นที่เหลือใช้เงี้ยค่ะเขาก็จะเอามาเก็บที่ห้อง แล้วก็จะได้มีพื้นที่ที่คอนโดเขาเอาไว้ใช้ใช้สอยให้มีประโยชน์มากขึ้นนะคะ
อ๋อ
นอกจากนี้เรื่องความปลอดภัยก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่า MeSpace เนี่ยมีกล้องวงจรปิดอยู่ทุกจุดเลย แล้วก็มีระบบ Fire Alarm ด้วยนะคะ มีระบบป้องกันอัคคีภัยต่างๆ ครบถ้วนนะคะ อันนี้อีกห้องนึงนะคะ เป็นห้องประมาณ 34 ตารางเมตร ใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็เหมาะมากนะคะสำหรับแบบงานออฟฟิศ
ก็สำหรับบริษัทนะคะที่มีวางแผนว่าจะ renovate ชั้นหรือว่า renovate บริษัทนะคะ สามารถมาเก็บของกับเราได้นะคะ เดี๋ยวให้โปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ
จากห้องที่เป็นแบบห้องเก็บของนะคะ เราก็พามาดูยูนิตที่เป็นแบบ locker กันบ้างนะคะ
ส่วนของ locker นะคะ ก็จะเป็นความสูงที่ 1.3 แล้วก็พื้นที่อยู่ที่ 0.6 ค่ะ มีทั้งชั้นบนและ
ชั้นบนกับชั้นล่างราคาเท่ากันไหมคะ
ไม่เท่าค่ะ ข้างล่างจะ 650 นะคะ แล้วก็ข้างบนจะ 750 ค่ะ
อืม
เพียงเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากใช้เป็นที่เก็บของเพื่อเก็บสินค้าอย.ก็สามารถทำได้เลยนะคะ ที่ MeSpace ค่ะ
ก็เรามีลิฟต์บริการนะคะ แต่ว่าจะเป็นลิฟต์ cargo ไม่ใช่ลิฟต์โดยสาร แต่ว่าสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ มีความปลอดภัย 100% เหมือนกันค่ะ
ถ้าใครสนใจก็สามารถ walk in มาดูที่สาขาเราก่อนได้เลยนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นลดทันที 40% นะคะ เพียงเช่าแค่ 1 เดือนขึ้นไปเนาะ และถ้าใครเช่าไซส์ S นะคะ ก็จะได้รับขนย้ายฟรี 1 เที่ยวโปรแรงมากๆ